แสนฟาร์มเดี๋ยวจักน้อยผมสิพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งนะครับวิธี ทำเล็บงัวพี่น้องนะครับพี่น้องสิบ่เคยเห็นมีช็อตเด็ดรายการเฮามื้อนี้มาที่ฟาร์มจันแสงฟาร์มมีช็อตเด็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับนั่นคือวิธี เสริมสวยงัวแต่งเล็บงัวนะครับพี่น้องเห็นแต่แต่งเล็บ คนแต่งเล็บอยู่ในร้านเสริมสวยมื้อนี้มีสร้างเสริมสวยงัวพร้อมนะครับพี่น้องตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับคุณพ่อครับนี่บอกคุณพ่อเจ้าของฟาร์มครับ
ครับผม
อีพ่อจันทร์ครับชื่อ
พ่อจันครับ
พ่อจันทร์นามสกุล
นามสกุลโพแสน
ผู้
โอ้
โคแสนบ่ครับ
ครับ
โอ้โคแสน
จันโพชัยแสน
เมื่อนี้มางัวมาเป็นงัวนี่งัวสองตัวนี่มีเจ้าอย่างในซื้องัวพอ
ก็คนแดงแดงขาดครับตัวนี้หงแดง
แดงแบงชาติครับตัวถัดไปนั่นหงแดง
ตัวนี้หงแดง
หงแดงเอาเมื่อนี้ผมก็เคยเห็นนะครับท่านผู้ชมที่เบื้องรายการตอนนี้ผ่านรายการทีวีออนไลน์แล้วก็ยูทูบทั่วโลกบ่เคยเห็นวิธีเสริมสวยงัวแต่งเล็บงัวนะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับผม
โอ้นี่คือสร้างเสริมสวยประจำจันแสงฟาร์มนะครับคุณพ่ออย่างครับ
พ่ออุดรครับ
ผู้ดอน
จันทะเลศ
จันทเลศ คุณพ่อวิธีเฮ็ดนี่เขาเอิ้นเฮ็ดอย่างง่วน
แจ้งจีบให้มันสวยครับ
แต่งกินให้มันสวย
ครับ
โอ้อาชีพนี้คุณพ่อเฮ็ดมาโดนหรอบ่
ผมเฮ็ดตั้งแต่อายุผม17 ปีครับ
เฮ็ดตั้งแต่อายุจักปีบ่พ่อ
17 ปี
17 ปี
ครับ
17 ปีพี่น้องนะครับเฮ็ดอายุ17 ปีตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
61ครับ
61
มันเขาตาย
โอ้
โอ้โหตาย
บ่ธรรมดา
ต่าง
นะครับเอายับกันมานี่นะครับคนนี้อีกคนหนึงนะครับอันนี้ครับคนนี้ครับอันนี้คุณพ่อนะครับ
พ่ออุทัยโพธิแสนครับ
ผู้ไทยแสน
ครับ
เฮ็ดน้ำกันบ่ครับอีพ่อเฮานี่
ทั้งเที่ยงเฮ็ดน้ำกันบางที่ก็แยกป้องกันแล้วแต่เขาเสีย
ครับผู้ได้ดังก็จะแยกวงกัน
ครับ บางที่มันอยากยากไปน้ำกันกันหลายตัวกันตัวก็แยกกันไป
เอา ที่นี่ผมถามพระเจ้าของรายการตอนนี้นะวิธีแต่งนี่วิธีเฮ็ดนี่สมมติว่าแต่งตัวนึงนี่คิดมูลค่าตัวละจักบาท
ประมาณ 2,500 ถึง 3,000
2,500 3,000แต่งแล้ว
พันกว่าก็แล้วแต่
งาม
แต่งแล้วสวยคือจังนี่แหละครับ
ความสวยงามนี่ปานเล็บมาก
สีเอานะครับ
ทีเอาเลย
สีเอาเลยว่าสวยทำไหนมัน
โอ้ นะครับท่านผู้ชมนี่ครับคือช็อตเด็ดของรายการเข้ามามือนี้
สีเอาเลย
นะครับซึ่งอยู่ในฟาร์มนี่นะครับผมมีแต่แค่งัวพันธุ์นะครับงัวพันธุ์นี่คุณพ่อราคานี่งัวสองตัวนี่ ราคาตอนนี้อยู่ประมาณราคาตัวละเท่าไหร่
ตัวนี้ซื้อ
65,000
ครับตัวนี้ซื้อ
75,000ถ้าพิจารณาตอนนี้เขาเจ้าให้ตัวละแสนกายบ่ คือว่าบ่
บ่ บ่ขึ้นอยู่ว่า
ขึ้นอยู่บ่โอ้
ขายแล้วเนี่ย
ครับนี่คนไทยไปเราแสนนี้ก็ได้ขายเลยนะครับหรือว่าราคาต่ำกว่านี้ก็ต่อรองกันได้
ครับต่อรองได้ครับ
นั่นตามเบอร์โทรศัพท์นะครับอยู่นี่ว่าธรรมดายังมีงัวแม่พันธุ์อีก น้องยังเกาะน้องยังเกาะ ด้านไหนน่ะ
น้องยกน้องยก
น้องยกไว้พอนี่
ครับ เป็นเจ้าของครับ
เจ้าของงัวน้องยกนะครับน้องยกอยู่ด้านไหนนี่ผสมตัวไหนคุณพ่อที่นี่ผสม
ผสมไอ้แดงแม่จ้า
แดงแมงชาติอ๋อเป็นสายเลือด
บามัน
บามันตัวนี้สายเลือดบามันผสมบาซิน
มันซิ่งครับ
มันซินแล้วตัวนี้แหละครับ
ไอ้นี่บาซินครับ
อันนี้น้อง หยังซื้อ
น้องเดียวครับ
น้องเบลตอนนี้น้องเบลยังอยู่เป็นผู้บ่าวสักหน่อย
ครับครับ
อยู่ในคัน
ปี3 เดือนครับปี3
ปี3 เดือนตกแต่งร่างกายให้สวยงาม
กำลังแดงเลย
นะครับซึ่งโดยตรงอีพ่อไปได้ห้อยป่ะครับ
พอหน้าหอยครับ
พอได้ห้อยเลยพี่น้องเบิ่งรายการที่ตอนนี้ผู้ใดเบิ่งก็จะเห็นหูจัก
ครับ
นะครับหูจักพญพันธ์นะครับบ้านคำอีหงหรือบ้าน นั่นบ้านหนองหงคำอีหงนะครับผ่านมาทางโพธิ์ชัยนะครับพี่น้องอยากแวะเยี่ยมแวะชมมีป้ายบอกไว้พอ
มีป้ายบอกง่ายครับผมอยู่นั่นเลี้ยวไปแดงๆครับ
ป้ายบอกไงนั่นเห็นอยู่ข้างทางเบอร์โทรศัพท์พ่อเบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอบอกเพิ่นเบอร์ยัง
ผู้จับก็เลยเบอร์โทร
เอาจังที่เบอร์โทรผมเดี๋ยวขึ้นหน้าจอพี่น้องเบิ้งเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านหน้าตอนนี้ขึ้นโชว์หน้าจอนะครับของ
ครับครับครับ พ่อจัน
พ่อจัน
แตนฟาร์มนะ
แสนฟาร์มนะครับอยากแวะเยี่ยมแวะชมโทรศัพท์ดวงหน้าอยากได้งัวมีงัวอย่างแน่
งัวมีงัวเนี่ยงัวเลี้ยงงัวแม่พันธุ์งัวพ่อพันธุ์มีเบิดครับตัวนี้
งัวเนื้องัวเลี้ยงงัวแม่พันธุ์งัวพ่อพันธุ์
ครับครับ
นะครับไก่หมู
หมูก็มีหมูมี
พี่น้องที่เบิ่งรายการอยากได้นะครับตอนนี้รายการเฮาออกรายการไปอยากได้อยากให้พี่น้องมาแวะเยี่ยมแวะชม
ครับครับครับ
นะครับที่พอยินดีต้อนรับ
นี่ดีตลอดของมาเลย
นะครับเข้ามาเลยนะครับฉะนั้นแล้วกะเมื่อนี้นะครับพี่น้องบ่เคยเห็นการแต่งเล็บหัวกะพี่น้องก็ได้เห็นนะครับเดี๋ยวสักครู่นึงผมจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งจุดต่างๆที่ในรอบมองฟาร์มที่พอมองนี้ตรงนี้เดี๋ยวพักสักครู่นึงครับผม
ครับ ครับครับ ครับ
Please charge the battery is low. FM tuner.
ไปปิดเลยนะ
ว่ามันสูงขึ้นอย่าง
<laughs>
ยางด้วยคุณนะครับมีประตูอยู่ ประตูเขามาครอบงู เนี่ยประตูครอบงูไก่คอกไก่คอกเป็ด
โอ้นี่คอกหมูคอกหมูนะพอเนาะ
ครับ ครับ
หมูนี่มีสายพันธุ์อย่างไรครับคุณพ่อครับ
นี่สายพันธุ์แดง
สายพันธุ์แลน สายพันธุ์นี่สายพันธุ์อย่างครับคุณพ่อครับนี่สายพันธุ์นี่ครับ
อันนี้ก็แดงเนี่ย ผสม แดง
อ๋อผสมแดง
ผสมหลาดไว้
ครับผม แล้วอีกลูกนั่นสายพันธุ์ไหนครับ
แดงครับ
อ๋อครับครับครับผมโอ้ เป็นตาสะอ่อนเป็นตาสะอ่อน
ไก่นี่ครับนี่ไก่
ไก่เป็ดที่ท่านไหนครับพ่อครับ ครับผม
ไก่มันหลายคนหรอก
โอ้ใกล้บ้านนั่นไหมครับคุณบอก
นี่ไก่ตีผมนี่ไก่ก้อยไก่มาม่า
อ๋อ ไก่ชนสายพันธุ์ก้อยสายพันธุ์พม่า
ไก่ต้นครับ ครับ
โอ้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่
ครับ
ปลูกไว้เลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้นั่นก็คากิน
นะครับ ครับผม
ขายไปน้ำ
โอ้
คากิน
มีคนเสือก็ขายไปน้ำขายกินไปน้ำ
ครับขาย มันตัวใดบุรีก็ขายโลละ85 บาทเขามาเอา
โอ้ครับครับครับขายเป็นกิโล
ต้องได้สี่ โล
ได้ตามกิโล
4 ขีด ครับโล5 ขีดขาย
นี่นะครับนี่คือนะครับการเศรษฐกิจพอเพียงที่พี่น้องเบิ่งรายการตอนนี้นะครับหมูเขาก็เลี้ยงไว้จำหน่ายนะครับหรือว่าพี่น้องบ่ว่าสิเบิ่งงัวเบิ่งควายอยู่ในนี่แล้วก็ว่าเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่นะครับมีพ่อพันธุ์มีแม่พันธุ์นะครับอยู่ในคอก ไว้บอกพี่น้องตอบโจทย์พี่น้องได้นะครับกับเศรษฐกิจนะครับ
คุณครับ ไก่พันไข่
ไก่พันธุ์ไข่ผมก็ได้พาพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับอยู่ในไก่พันธุ์ไข่ในฟาร์ม นะครับเศรษฐกิจพอเพียงของอีพอเฮามื้อนี้นะครับอีพอพันธุ์เฮามื้อนี้ตรงนี้เป็นพี่พ่อจันนะครับเป็นแหล่งที่
ต่อกัน
ให้พี่น้องเรียนรู้ได้นะครับสามารถนำไป ปฏิบัติตามเป็นเศรษฐกิจพอเพียงตามฮอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฮาได้นะครับส่วนด้านในนะครับด้านหลังเข้าไปพูดเป็นฟาร์มหญ้านะครับฟาร์มหญ้าซึ่งฟาร์มหญ้าปลูกไว้ให้ งัวพันธุ์นะครับงัวขุนโคขุนที่เฮานำมาพักไว้นั่นบ่พอ
ครับครับ
เฮานำมาพักไว้นะครับอยู่ด้านใน นะครับแล้วก็
ปล่อยน้ำครับ นี่จะเป็นหมองปล่อยน้ำเขา
ตัวนี้เป็นมองระบายน้ำจากขี้หมูขี้ไก่
ใส่ยา
นะครับไส้ตัวนี้นี่เป็น
ต้นยา